สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการใช้ Player Run นะครับ หรือว่าเส้นเขียว แล้วก็จะมีการสอนเกมรับโดยฉบับใช้จอย Player Run ก็ใช้จอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลย ก็เดี๋ยวจะมีการอธิบายว่ามีใช้ปุ่มอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าจอยของผม แล้วก็จะอธิบายปุ่มที่ใช้นะครับ ในการเล่นเกมรับก่อนแล้วค่อยไป Player Run นะ ก็ป้องกัน ผมก็จะใช้ปุ่มปุ่ม B ก็คือปุ่มเดี๋ยวจะมีรูปจอยทางขวาล่างหน้าจอนะครับ ก็คือปุ่ม B เป็นการเข้าเข้าไปจิ้ม เข้าไปผลัก เข้าปะทะอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม แอล สอง เพื่อเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งเพื่อชะลอความเร็วครับ แล้วก็ปุ่ม อาร์ สอง เป็นการวิ่ง ถ้ากดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันเนี่ย มันจะวิ่งจ็อกกิ้งแบบชะลอความเร็วได้ดีเลยครับ เดี๋ยวจะมีภาพประกอบแล้วผมก็จะอธิบายในวิดีโอนั้นด้วยครับ ปุ่มหลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีสไลด์ก็คือปุ่มนี้ อ่า แต่จะใช้น้อยครับ และต่อมาการบุก หลายๆคลิปที่ผมไลฟ์สดไป แล้วก็จะมีคลิปที่ผมลงล่าสุดเนี่ย ก็คือจะเห็นเส้นเขียวเยอะมาก ซึ่งผมใช้เป็นปุ่ม แอล หนึ่ง หรือว่าปุ่มใช้ทักษะบุกครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการหาช่องธรรมดา แต่เราจะใช้การหาช่องแบบเส้นเขียวก็คือปุ่ม แอล หนึ่ง แล้วก็ปัดอนาล็อกขวา สมมุติเราอยากให้นักเตะวิ่งไปทางขวา กดปุ๊บแล้วปัดอนาล็อกไปขวาเลยครับ อย่างนี้ เดี๋ยวจะมีภาพประกอบเหมือนกันวิดีโอประกอบเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีการส่งธรรมดาแล้วปัดอนาล็อกขวาก็คือส่งปั๊บปัดอนาล็อกขวาไปเลย เดี๋ยวก็จะมีการอธิบายเหมือนกันในเป็นวิดีโอเนาะ อันนี้การอธิบายปุ่มคร่าวๆครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ครับ ในส่วนของตอนเริ่มเกมนะครับ ในทุกตาเนาะ ผมก็เกมบุกเนี่ย ผมจะปรับให้เป็นบุกเข้ากรอบเขตโทษนะครับ ส่วนเกมรับนะครับ ผมจะปรับให้วิ่งเข้าหาบอลครับ ส่วนวิธีการกดนะครับ ให้เรากดตรงปุ่ม D-Pad ครับ หรือว่าที่มันอยู่ตรงอนาล็อกซ้ายนั่นเองครับ ฝั่งซ้าย ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปดูรูปทางขวาล่างจอได้เลยครับ จะมีรูปจอยขึ้นอยู่ มันจะอยู่ตรงอ่านี่ครับ อนาล็อกฝั่งซ้ายครับ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะแรกกันครับ อันนี้ผมกดส่งแล้วปัดอนาล็อกขวานะครับ เพื่อที่จะให้บัลลักวิ่งแล้ว เอ ไอ ฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยจะวิ่งตามบัลลักครับ ส่งปั๊บปัดอนาล็อกขวาครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งไปประกบบัลลัก จากนั้นเราก็หาจังหวะจบสกอร์ทำประตูได้เลยครับ ในส่วนของจังหวะที่สองนะครับ ผมได้ให้ซาดิโอมาเน่เนี่ยวิ่งตามที่ผมต้องการครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ส่งปั๊บปัดอนาล็อกขวาเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็จะมีช่องว่างที่เราต้องการที่จะให้วิ่งครับ แล้วก็ยิงเข้าไปได้เลยครับ อันนี้เป็นการขึ้นเกมปกติเลยครับ กด แอล หนึ่ง แล้วก็ปัดอนาล็อกขวาเพื่อให้นักเตะหาช่องได้เลยครับ อันนี้เรารู้สึกตันแล้วก็ปัดอนาล็อกให้นักเตะวิ่งตามที่เราต้องการครับ อันนี้เราเสียบอลมา อันนี้เราเห็นฟองริเบอรี่ยืนครับ ปัดอนาล็อก กด แอล หนึ่ง แล้วปัดอนาล็อกขวาครับ จากนั้นเราก็หาจังหวะเล่นพลิกแพลงไปได้เรื่อยๆเลยครับ จบสกอร์ได้ ต่อมานะครับ เป็นการ ใช้ แอล หนึ่ง แล้วปัดอนาล็อกขวา Player Run เหมือนเดิมครับ นี่ครับ หาจังหวะใช้ ส่งแล้วปัดอนาล็อกเหมือนเดิมครับ หาจังหวะที่เราต้องการใช้ครับ แค่นี้นักเตะเราก็จะวิ่งหาช่องตามที่เราต้องการแล้วครับ ก็จะมีช่องหาวิธีการจบสกอร์ได้แล้วครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆครับ ถ้าเราฝึกใช้จนชำนาญแล้ว เราก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ นี่ครับ ก็ตามภาพเลยครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างให้เข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ ในส่วนที่ผมอัดมาทั้งหมดนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถเข้ามาพูดคุยได้ในทางไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกันแบบเรียลไทม์เลย ผมมาไลฟ์สดทุกวันนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ ช่องทาง TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในใต้คลิปนะครับ เราสามารถเข้ามาพูดคุยได้ครับ ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ยาวๆกันไป ผมมาสตรีมทุกวันนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงเนาะ ประมาณนี้ครับผม ที่เหลือก็จะเป็นไฮไลท์ที่ผมอัดเข้ามาให้ดูครับ สามารถดูแล้วก็นำปรับไปใช้ตามได้เลยครับผม และต่อมานะครับในส่วนของเกมรับครับ ซึ่งในส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นการวิ่งเตะตรงกลางซะมากกว่านะครับ จะไม่ได้คุมเกมรับลึกขนาดนั้นครับ ในจังหวะนี้ครับผมสวิตช์ตัวแล้วใช้กด แอล สอง ค้างไว้ครับ เพื่อที่จะให้นักเตะชะลอความเร็วแล้วเข้าไปจิ้มได้เลยครับ ในจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับ สวิตช์ตัวบังไว้ก่อน แล้วจากนั้นเราก็เข้าไปเตะได้เลยครับ เมื่อได้จังหวะ ดูภาพช้านะครับ ผมเห็นกุลิตวิ่งครับ ผมเอาคิมิตไปบังไว้ก่อน เพื่อที่จะบังทางส่งเขา จากนั้นเราก็หาจังหวะวิ่งเข้าไปจิ้มได้เลยครับ ในจังหวะถัดมานะครับ อันนี้เราก็วิ่งเข้าไปจิ้มได้เลยครับ ถ้าเรามั่นใจว่าจังหวะนี้เราควรเตะเพื่อที่จะแย่งบอลคืนมาครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ในจังหวะนี้ครับ เขาส่งไปตัวบนแล้ว เขาไม่สามารถส่งตัวอื่นได้ ผมจึงรีบวิ่งเข้าไปบีบเลยครับ เป็นการวิ่งเพื่อที่จะเข้าไปเตะซะมากกว่านะครับ ต้องการเอาบอลคืนมาเร็วที่สุด นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เกมรับเนี่ยก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะมีการกด แอล สอง ค้างไว้ ตามคลิปนี้เลยครับ เห็นไหมครับ พอเราพอเขาเข้ามาลึกแล้วเนี่ย เราก็กด แอล สอง เพื่อที่จะชะลอความเร็วไว้ครับ ยังไม่จิ้มนะครับ ได้จังหวะปั๊บเราจิ้มได้เลยครับ เราก็จะได้บอลกลับคืนมาแล้วครับผม ซึ่งในการเล่นเกมรับนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่การกดจิ้มบอลอย่างเดียว แต่จะมีการกดปุ่มเบียดด้วยนะครับ หรือว่าการกระแทกนั่นเอง ดูนะครับ จังหวะนี้อูปาผมวิ่งตีคู่เข้ามา แล้วรอจังหวะกดปุ่ม แอล สอง ครับ เพื่อการเบียดหรือว่าการกระแทกนั่นเองครับ ในช็อตต่อมานะครับ เป็นการวิ่งประคองนักเตะก่อนครับ แล้วหาจังหวะเข้าไปจิ้ม โดยการกดปุ่ม แอล สอง ครับ นี่ครับ นักเตะก็จะวิ่งประมาณนี้ แล้วเข้าไปจิ้มได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับ นี่ครับ ผมกดปุ่ม แอล สอง ชะลอความเร็วไว้ก่อน พอเขาพอเราได้จังหวะเขาเสียจังหวะ เราเข้าไปจิ้มได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ต่างๆในการเล่นเกมรับของผมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้ครับ แล้วแต่คน แล้วแต่ความถนัดครับผม
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know.
และสิ่งสำคัญต่อมานะครับ นั่นก็คือการอย่าเพิ่งคุมกองหลังนะครับ เวลาเตะหรือว่าเวลาที่จะเข้าปะทะในบริเวณตรงกลางนะครับ อย่าเพิ่งคุมกองหลังเด็ดขาด ให้เราคุมกองกลางหรือว่ากองหน้าเนี่ยเข้าไปเตะก่อนนะครับ เข้าไปเข้าปะทะก่อน อย่าพยายามคุมกองหลังเพื่อที่จะเข้าไปปะทะนะครับ
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าถูกใจเนี่ยฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือว่ากดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ต้องการให้ผมสอนทริคอะไรอีก สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือจะเข้ามาพูดคุยในไลฟ์สดแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ในทุกๆวันเวลาหนึ่งทุ่มครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับผม